มาดริดตั้งเป้าจะโค่นหงส์คว้าแข้งจำนวน 53 ล้านปอนด์ร่วมทัพหลังจบฟุตบอลโลกในครั้งนี้ โกนาเต้คัมแบ็กไร้เงา 3 สตาร์ดัง 5 สิ่งที่ได้เห็นจากการซ้อมมื้อล่าสุดของ Liverpool อดีตแข้งเชลติกชูนายเก่าธีราทรเหมาะคุม Liverpool ต่อทางเจอร์เก้นคล็อปนะ เอเจนต์ชี้หงส์ต้องให้เวลาอาจูเพื่อทำผลงานในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว มีการรายงานข่าวนะว่า Real Madrid ทีมแชมป์เก่าแห่งศึกลาลิกาสเปน วางแผนที่จะเอาชนะ Liverpool ในการแข่งขันล่าลายเซ็นดาวเตะมูลค่ากว่า 53 ล้านปอนด์มาร่วมทัพหลังจบฟุตบอลโลกที่กาตาร์ซึ่งทาง Real Madrid เองก็กำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับทางชูอัลโกเมสแข้งพรสวรรค์ชาวบราซิล หลังฟุตบอลโลกปี 2022 โดนยักษ์ใหญ่จากทางลาลิกาสเปน หวังจะเอาชนะ Liverpool ในการคว้าตัวแข้งวันเดอร์คิชจากฟลาเมงโกมาร่วมทีมให้จงได้ ซึ่งตามการรายงานจากทางสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปน ระบุได้ว่าราชาชุดขาวต้องการกองกลางไว้เสียบแบบนี้ไปค้าแข้งที่สเปนหลังทัวร์นาเมนต์ฤดูกาลหน้าหนาวที่กาตาร์จบลงซึ่งทาง Real Madrid นั้นกระตือรือร้นที่จะเพิ่มตัวเลือกระยะยาวในทีมหลังจากการไปของคาเซมิโร่ในช่วงหน้าร้อน ส่วนอีกคนอย่างทางลูก้าโมดริชก็วัยล่วงเลยเข้าสู่ช่วงปลายของการค้าแข้งแล้ว โดยตามการรายงานดังกล่าวได้เผยได้ว่าโกเมสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณราว 60 ล้านยูโร หรือประมาณราว 53 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นค่าตัวที่ Liverpool ยินดีจะจ่ายเพื่อจะสัญญาในการคว้าตัวดาวรุ่งชาวบราซิลรายนี้ แต่ทางมาดริดเองก็กำลังวางแผนเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันนะ ซึ่งการรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าทีมของคาโร อาเชรติ คือทีมเต็งที่จะคว้าตัวดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้ไปร่วมทีม ในขณะที่โกเมสยังไม่ได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติบราซิล แต่กระแสความนิยมในตัวมิดฟิลด์รายนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และความสนใจจากมาดริดและก็ Liverpool เองอาจทำให้แข้งดาวรุ่งรายนี้ถูกเรียกตัวแบบสุดเซอร์ไพรส์เพื่อร่วมทัพแซมบ้าในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าข่าวลือล่าสุดจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นสำหรับตัวโกเมสเองและก็มาดริดเอง แต่เชื่อได้ว่า Liverpool นั้นคงไม่พอใจอยู่ไม่ใช่น้อย หากพวกเขาโดนทำให้ขายขี้หน้าอีกครั้งจากสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งสเปน เพราะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทัพลอสบังกอสเคยเอาชนะทีมของเจเกนคล็อปมาแล้วด้วยการคว้าตัวออเรเลียงชูอามานีไปร่วมทีม ส่วนเป้าหมายของพวกเขาอีกรายอย่างทางจูดเบลลิงแฮมก็มีการรายงานว่าต้องการจะย้ายไปร่วมทีมแห่งลาลิก้าเช่นเดียวกันโดยความจริงแล้วในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวร้ายสำหรับ Liverpool ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะดังนั้นหากพวกเขาพลาดได้ตัวโกเมสไปอีก ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางที่น่าตื่นตาตื่นใจมาร่วมทีมกับฮาวิเอเรียชและก็รับภาระต่อจากกองกลางรายอื่นๆ อย่างเช่นฟามินโญและก็จอแดนฮานเดอร์สันในครั้งนี้ ทัพนักเตะหงส์แดง Liverpool กลับมาลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบเป็นที่เรียบร้อย วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก่อนจะเปิดรังแอนฟิลด์ทำศึกพรีเมียร์ลีกกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมนี้ และนี่คือ 5 สิ่งที่ได้เห็นจากการซ้อมเซกชันล่าสุดของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปป์โดยอ้างอิงจากสื่อดังอย่างทาง Liverpool Echo เริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันโกนาเต้กลับมาแล้ว โดยงานที่ถือเป็นข่าวดีที่สุดแล้วสำหรับ Liverpool ที่อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กฝรั่งใหญ่ชาวฝรั่งเศสลงซ้อมได้แล้ว หลังจากที่เจ้าตัวนั้นยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะในรายการนี้ เพราะเจ็บกล้ามเนื้อมาจากเกมอุ่นเครื่องปรีซันกับทางสตาร์บุ๊กเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็รอดูกันอยู่นะว่าประกันหลังไว้สัปดาห์นี้พร้อมถูกครอปเรียกใช้งานในเกมวันเสาร์นี้เลยหรือไม่ จะมาข้อที่ 2 โรเบิร์ตสันโจนยังไม่พร้อมลุยนะ ถึงแม้ว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ เควิน เคเรเฮอร์ และก็แบ็กซ้ายตัวใหม่อย่างทางเควิน แบรมซี่ลงซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อย แต่ทางแอนดรู โรเบิร์ตสัน และก็เคอร์ติส โจนยังไม่ได้ปรากฏตัวที่สนามซ้อม โดยทางบรับโบเองยังคงอยู่ในช่วงพักฟื้นจากปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ส่วนโจนยังไม่รู้แน่ชัดเกี่ยวกับความฟิตของตนเอง ขณะที่พวกที่เลี่ยงอยู่อย่างทางดาบีเคจ้าและก็อเล็กออกเล็กเชมเบรนยังไม่น่าจะได้ลงเล่นจนกว่าจะถึงช่วงปลายเดือนตุลาคม จะมาข้อที่ 3 ไร้เงา 3 สตาร์ดัง นอกจากนี้ดาวิน นูเยส ลุยดิอาส และก็ติโกโชตาก็ไม่ได้โผล่ที่สนามซ้อมเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็ทำเป็นเพราะว่าพวกเขาเดินทางกลับมาถึงช้ากว่าเพื่อนๆ หลังจากที่ลงสนามรับใช้ทีมชาติของตนเอง ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมา และก็อังคารที่ผ่านมา ยังไงซะก็ต้องรอฟังการให้สัมภาษณ์ในวันศุกร์นี้ของครอปถึงสภาพความพร้อมของทั้ง 3 ก่อนเกมพบกับทางไบรตัน ต่อมาข้อที่ 4 บรรยากาศซ้อมชื่นมื่นนะ โดยการฝึกซ้อมของ Liverpool ยังคงสนุกสนานและก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม โดยเฉพาะแข้งแกนหลักอย่างทาง Mohamed Salah เฟอร์จิล ฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จอร์แดน ฮานเดอร์สัน โรเบโต ฟิมิโน รวมไปถึงกุนซืออย่างทางครอปที่ต่างก็มีรอยยิ้มฝากไปถึงเหล่าสาวกเดอะคอปในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นคาร์บันโจถูกติวพิเศษนะ โดยสิ่งหนึ่งที่แตกต่างในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็คือฟาบินโญกองกลางดาวรุ่งจอมพิวที่มีการสวมหมวกพิเศษระหว่างการซ้อมจุดโทษ ซึ่งเป็นหมวกที่มีลักษณะคล้ายๆกับหมวกจากทางเนโอรุ 11 ที่เทรนต์เดอร์อาร์โนใช้ฝึกซ้อมก่อนเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงปารีสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยหมวกจากทางเนโอรุเนี่ยถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับด้านสมอง และก็สภาพจิตใจของตัวผู้เล่น ซึ่งมีความเป็นไปได้นะว่าครอปอาจจะอยากใช้คาวันโยยกระดับการยิงจุดโทษ รวมไปถึงการเล่นลูกตั้งเตะเพื่อเป็นตัวทีเด็ดของทีมในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ พอล สแลน มิดฟิลด์โอเพนโกกรูแฮมซึ่งเคยเล่นกับทางเชลติกมาก่อนแสดงความเชื่อได้ว่าอังเก้ ปอสเซโกกูผู้จัดการทีมม้าลายเขียวขาวเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นกุนซือของ Liverpool ต่อจากทางเจเกนคอฟซึ่งทางปอสเตโกกูเข้ารับงานกับทางเชลติกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 หลังจากประสบความสำเร็จกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังในเจลีกวันโดยมีโกอุ้มธีรทรบุญมาทันเป็นตัวหลักในทีมชุดนั้น ซึ่งแค่ฤดูกาลแรกกับทีม เขาก็พาเชลติกได้ทั้งแชมป์ลีกกับแชมป์ลีกคัพไปครอง โดยซาเรนได้เผยนะว่า ผมคิดว่าปอสเซโกกูนั้นจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของ Liverpool ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะ ผมคิดว่าเขาจะเป็นกุนซือคนต่อไปของ Liverpool เมื่อถึงเวลาที่เจเก้นคล็อปตัดสินใจบอกลาทีม หรือ Liverpool เลือกที่จะแยกทางกับเขา มันจะมีคนไหนอีกที่คู่ควรกับการคุม Liverpool ต่อจากทางคล็อปได้ ในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับทาง Real Madrid นั้น ซึ่งเป็นแชมป์ของทวีปยุโรปในขณะนี้ เชลติกเล่นได้อย่างน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ซึ่งเชลติกแพ้ไป 0-3 โดยทั้ง 3 ประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลัง ดังนั้นผมเลยคิดว่าอังเก้ปอสเซโกกูไม่ดีพอที่จะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของ Liverpool ถ้าหลายคนคิดว่าเกรแฮมพอตเตอร์เก่งกว่าปอสเซโกกู และสามารถคุม chelsea ได้แล้วล่ะก็ พวกเขาคิดผิดแล้วล่ะนะ เฟเดริโก ปัสตอเรล่า เอเจนต์ของอาตูกองกลาง Liverpool ให้ความเห็นว่าแข้งบราซิเลียนนั้นต้องการเวลาในการปรับตัว เพราะมั่นใจจะทำผลงานตรงนี้ได้ดีอย่างแน่นอน โดยกองกลางแซมบ้าย้ายจากทางจูเวนตุสมาร่วมทีมหงส์แดง Liverpool ด้วยสัญญายืมตัว เพราะมีเงื่อนไขซื้อขาดหลังไม่อยู่ในแผนของมาสซิมิเลียโน อาริกีแต่จนถึงตอนนี้อาตูเองก็เพิ่งได้เล่นใน Liverpool เพียงแค่นัดเดียว แถมมีข่าวนะว่าหงส์แดงนั้นอาจจะยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด เพื่อส่งตัวกลับอิตาลีในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งปาสตอเรล่ากล่าวถึงสถานการณ์ของนักเตะในความดูแลของอาจูนะว่าเล่นได้น้อยมากๆเลยนะในปีที่แล้ว ฉะนั้นก็ต้องผ่าตัดที่กำหนดเอาไว้ในช่วงเดือนมิถุนายนทำให้พลาดในช่วงปรีซั่นเขาไม่อยู่ในแผนของอาริกีทำให้ไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่สภาพแบบนี้เมื่อมาถึง Liverpool ช่วงวันสุดท้าย เขาจำเป็นจะต้องฝึกซ้อมเพิ่มเติม ตอนที่เขาฟื้นตัวกลับมา และก็อยู่ในการดูแลของโค้ชผมไม่สงสัยเลยนะว่าเขาจะทำได้ดีมากแค่ไหนในสีเสื้อ Liverpool ในครั้งนี้ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมหงส์แดง Liverpool คาดหมายถึงบททดสอบที่ยากที่สุดในการพบกับทางไบรตันที่แอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ พร้อมคาดหวังกับการลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดมากขึ้น หลังหายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้ว โดยเจ้าของเสื้อเบอร์ 14 กล่าวกับทางเดอะมิเรอร์นะว่าแน่นอนว่านี่เป็นเกมสำคัญสำหรับเรา มันจะเป็นเกมที่ยากที่ชนะเช่นเดียวกัน เพราะไบรตันเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมาก อย่างที่พวกเขาแสดงให้เห็นตลอดช่วงแรกๆของฤดูกาลนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่มันยากเลยนะ และเราหวังว่าแฟนๆจะอยู่เคียงข้างเราในวันเสาร์ เพราะแน่ใจนะว่าพวกเขาจะอยู่ เกรแฮมพอตเตอร์ทำงานที่นั่นได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจ และพวกเขาก็มีนักเตะชั้นยอดหลายคน พวกเขาเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมาก และอยากจะเล่นด้วย อย่างที่เราเคยเจอมาในอดีตก่อนหน้านี้ ตอนนี้พวกเขามีผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งเป็นธรรมดาที่จะทำให้พวกเขามีพลังงานเยอะมาก นักเตะจะอยู่ในจุดที่พร้อม ผมแน่ใจนะว่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งเราต้องทำให้แน่ใจนะว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าเราโชว์ฟอร์มระดับดีที่สามารถทำได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นวันที่ดีสำหรับเรา เฮนเดอร์สันได้ลงเล่น 6 นาที ในเกมที่อังกฤษเสมอกับทางเยอรมนีไป 3-3 ที่เวมบลีย์หลังจากพักข้างสนามในช่วงก่อนหน้านี้ และตอนนี้หวังว่าจะได้ลงเล่นให้กับทางหงส์แดงมากยิ่งขึ้น เขากล่าวเสริมมาว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับมาหลังจากพักไป 2-3 สัปดาห์ ผมมี 1 สัปดาห์ในการซ้อมที่ดี และหลังจากนั้นมันยอดเยี่ยมที่ได้ลงเล่น และก็ได้เวลา 2-3 นาทีในเกมกับทางเยอรมนีในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ